สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ใจสลายลูกสาววัย 13 บ่นปวดขาหลังสอบวิชาพละสุดท้ายเสียชีวิตใครจะไปคิดว่าแค่อาการปวดขาจะร้ายแรงถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้ดังเช่นกรณีที่คุณแม่ท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์เล่าอุทาหรณ์หลังจากที่ลูกสาววัย 13 ปีซึ่งมีอาการปวดขาหลังสอบวิชาพละศึกษาที่โรงเรียนเมื่อพาลูกไปหาหมอแต่สุดท้ายช็อกหมดสติเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยที่คาดไม่ถึงซึ่งหมอได้สรุปสาเหตุในใบมรณบัตรว่าติดเชื้อในกระแสเลือดโดยเมื่อวันที่ 18 กันยายนคุณแม่ท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กกลุ่มคนมีลูกระบุว่าขอความคิดเห็นจากแม่ๆในกลุ่มหน่อยค่ะลูกสาวจากไปอายุ 13 ปีเป็นเด็กดีมากน้องเสียชีวิตวันที่ 24 มิถุนายน 2566 ที่ออกมาพูดมาขอความคิดเห็นเพราะอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ให้คุณแม่สังเกตอาการส่วนแม่คิดว่าน้องแค่ปวดขาธรรมดากล้ามเนื้ออักเสบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเร็วมากๆวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายนน้องไปเรียนปกติคาบเรียนสุดท้ายเรียนวิชาพละครูให้สอบตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังหลายรอบจนน้องผ่านวันที่ 23 มิถุนายนน้องไม่ไปโรงเรียนบอกแม่ว่าปวดต้นคอปวดขาปวดเนื้อปวดตัวแม่ถามไปทำอะไรมาถึงเป็นแบบนี้ลูกบอกสอบที่โรงเรียนตีลังกาหลายรอบจนผ่านแม่บอกคงกล้ามเนื้ออักเสบเอายาพาราให้ลูกกินแล้วให้นอนพักผ่อนตกตอนเย็นแม่ถามว่ามีไข้ไหมปวดหัวไหมน้องบอกปกติไม่เป็นอะไรพอ5 ทุ่มน้องบอกปวดขาปวดแต่ปลายเท้าปวดนิ้วกลางกับนิ้วนางแต่เขาก็ไม่มีไข้เดินได้ปกติแม่บอกพรุ่งนี้ไม่หายเดี๋ยวพาไปเอ็กซเรย์ดูกระดูกคงร้าวพอตี 5ลูกบอกปวดขาอยู่ไปบอกหมอนวดเส้นมานวดให้เผื่อเส้นพลิกยายก็ไปเรียกให้ผ่านไป 7:30 น.ลูกเดินเข้ามาในห้องบอกแม่ว่าแม่ยังไม่หายปวดแม่ก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนั่งรอหมออยู่ก็มีจ้ำเลือดขึ้นที่นิ้วโป้งเท้าข้างซ้ายบวมเล็บเริ่มช้ำคือเร็วมากปวดหนักขึ้นหมอให้น้ำเกลือยาฆ่าเชื้อส่งตัวน้องไปต่อโรงพยาบาลในจังหวัดไปอยู่ในห้องฉุกเฉินประมาณ2 ชั่วโมงเสร็จแล้วส่งต่อไปห้องผู้ป่วยรวมเราคิดว่าลูกดีแล้วหมอถึงให้ออกจากห้องฉุกเฉินไปนอนรวมในห้องรวมสักพักมีพยาบาลมาวัดความดันลูกคุยกับแม่ตลอดลูกจะบอกหิวน้ำตลอดแต่หมอยังคงงดน้ำอยู่วัดความดันผ่านพยาบาลบอกให้รอคุณหมอรอรอรอคุณหมอติดเคสเตียงข้างๆอยู่เรียกตลอดจนหมอบอกว่าบอกจะให้ยาแก้ปวดลูกสักพักมีพยาบาลมาฉีดยาแก้ปวดก่อนฉีดแม่ก็ถามพยาบาลว่ายาอะไรพยาบาลบอกว่ายาแก้ปวดเราก็ให้ฉีดพอฉีดยายังไม่ถอดเข็มเลยลูกเราช็อกแล้วหมดสติหมอปั๊มหัวใจแต่ไม่ฟื้นกลับมาเลย #นางฟ้าของแม่หมอสรุปในใบมรณบัตรว่าน้องติดเชื้อในกระแสเลือดขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ